อี พี หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ หกสิบเจ็ดทับสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด อัยการจังหวัดยะลา โจทก์ นายมะสาแม จำเลย โจทก์ฟ้องว่า เมื่อระหว่างวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถึง สิบแปด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เวลากลางวัน จำเลยกับพวกอีกสองคน สมคบกันใช้ปืนยิง นายเงาะตายโดยเจตนา ขอให้ลงโทษ จำเลยปฏิเสธ และคัดค้านว่าโจทก์ไม่ได้ยืนยันวันใดที่จำเลยยิงนายเงาะตาย จำเลยไม่สามารถเข้าใจข้อหาของโจทก์ได้ เป็นฟ้องเคลือบคลุม ศาลชั้นต้นสอบถามโจทก์ว่าเหตุใดจึงฟ้องว่าจำเลยทำผิด เป็นเวลาถึง สิบสี่ วัน โจทก์แถลงว่าพยานจำวันไม่ได้ แต่อยู่ในระหว่างวันตามฟ้อง และได้ยื่นคำแถลงเพิ่มเติมว่าเหตุเรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนที่พนักงานสอบสวน จะได้ทราบเรื่องว่าจำเลยกับพวกทำผิด เป็นเวลาภายหลังเกิดเหตุแล้ว ห้าถึงหก เดือน พยานหลักฐานที่รู้เห็นขณะเกิดเหตุจำวันเกิดเหตุที่จำเลยทำผิดไม่ได้ แน่ว่าวันใด จำได้แต่ว่าวันที่จำเลยทำผิดอยู่ในระหว่างวันเวลาที่โจทก์กล่าวในฟ้อง จึงจำเป็นที่โจทก์จะต้องกล่าวให้ตรงกับความเป็นจริง ศาลชั้นต้นเห็นว่าคำแถลงของโจทก์มิได้แสดงถึงความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษอย่างใดจะต้องกล่าวในฟ้องเช่นนี้ เป็นการยากแก่จำเลยที่จะต่อสู้เป็นฟ้องเคลือบคลุม ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ข้อ ห้า งดสืบพยาน แล้วพิพากษายกฟ้องโจทก์ โจทก์อุทธรณ์ศาลอุทธรณ์พิพากษายืน โจทก์ฎีกา ศาลฎีกาเห็นว่า การที่โจทก์กล่าวในฟ้องเช่นนี้ ก็ได้แถลงเหตุจำเป็นไว้แล้ว แม้นโจทก์มิได้กล่าวในฟ้องถึงวันที่จำเลยทำผิดว่า เมื่อวันใดไม่ปรากฏก็ได้ และคดีนี้โจทก์ได้แถลงให้ทราบแล้วว่า วันใดวันหนึ่งในระหว่าง สิบสี่ วันที่กล่าวในฟ้องนั่นแหละ ซึ่งจำเลยพอจะเข้าใจข้อหาได้ดีว่าโจทก์ฟ้องจำเลยทำผิดเมื่อใด ไม่เป็นฟ้องเคลือบคลุม เพื่อเอาเปรียบจำเลยให้ยากแก่การต่อสู้คดี พิพากษาให้ยกคำพิพากษา ให้ศาลชั้นต้นดำเนินการ พิจารณาต่อไปแล้วพิพากษาใหม่ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ฟ้องต้องทำเป็นหนังสือและมีอนุห้า การกระทำทั้งหลายที่อ้างว่าจำเลย ได้กระทำผิด ข้อเท็จจริงและรายละเอียดที่เกี่ยวกับเวลา และสถานที่ซึ่งเกิดการกระทำนั้นๆ อีกทั้งบุคคลหรือสิ่งของที่เกี่ยวข้องด้วยพอสมควร เท่าที่จะให้จำเลยเข้าใจข้อหาได้ดี